อย่าให้ความพ่ายแพ้แค่บนเวทีดีเบต เป็นตัวตัดสินชะตากรรมของโจไบเดนถ้อยคำจากนักประวัติศาสตร์มะกันผู้ทำนายผลเลือกตั้งถูก เก้า ใน สิบ ครั้งออกโรงเตือนพรรคเดโมแครต
Y WORLD
อลัน ลิชแมนนะคะ นักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันผู้เคยทำนายผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถูกเผงมาแล้ว เก้า ใน สิบ ครั้ง ออกมาเตือนเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะว่า การหาผู้สมัครชิงบัลลังก์ทำเนียบขาวคนใหม่มาแทนประธานาธิบดีโจไบเดน ซึ่งทำผลงานอภิปรายสดได้ย่ำแย่ อาจทำให้พรรคเดโมแครตหมดโอกาสชนะศึกเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ลิชแมนนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยอเมริกันยูนิเวอร์ซิตี้ออกมาปัดกระแสเรียกร้องจากนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวสายเดโมแครตหลายคน ที่เริ่มกดดันให้โจไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปีถอนตัวจากศึกเลือกตั้ง หลังทำผลงานได้น่าผิดหวังในศึกอภิปรายสดกับโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จนกลายเป็นโมเมนต์ที่กระพือคำถามเรื่องอายุและศักยภาพของไบเดนในการที่จะรั้งเก้าอี้ประธานาธิบดีสมัยที่ สอง ค่ะ ลินแมนนะคะ เคยทำนายผลเลือกตั้งถูกต้องมาแล้วเกือบทุกครั้งตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ยกเว้นเพียงในปี สองพัน ค่ะ โดยใช้ปัจจัยหรือกุญแจทางประวัติศาสตร์ สิบสาม ข้อมาเป็นเกณฑ์พิจารณา โดยระบบการคำนวณของลิตแมนนะคะ ใช้ปัจจัยด้านการเมือง politics สี่ ข้อ ปัจจัยด้านผลงาน performance เจ็ด ข้อ และปัจจัยด้านบุคลิกภาพของผู้สมัคร personality อีก สอง ข้อ ซึ่งเขาบอกค่ะว่าหากพรรคเดโมแครตสูญเสียปัจจัยเหล่านี้ไปอย่างน้อย หก ข้อ ก็จะทำให้เสียเก้าอี้ประธานาธิบดีให้ฝ่ายรีพับลิกัน ซึ่งในบรรดากุญแจที่ลิตแมนใช้คำนวณผลการเลือกตั้งนั้น มีตั้งแต่เรื่องที่ว่าผู้สมัครเป็นประธานาธิบดีในตำแหน่งหรือไม่ เรื่อยไปจนถึงสภาพเศรษฐกิจ และจำนวนผู้ท้าชิงที่มาจากกลุ่มบุคคลที่ สาม Third Party Hopefuls ลินแมนบอกอีกด้วยค่ะว่า ผลงานการดีเบตไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะชี้วัดผลการเลือกตั้งได้ พร้อมยกตัวอย่างอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนที่เคยกวาดชัยชนะใน สี่สิบเก้า รัฐเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ทั้งๆที่อภิปรายสดได้แย่มาก และก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอายุเช่นกันค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าว ซี เอ็น เอ็น ถามย้ำค่ะว่า ความไม่มั่นใจเรื่องอายุและความเฉียบแหลมทางจิตใจ mental acuity ของไบเดนนั้น มีความแตกต่างในเชิงพื้นฐานกับมาตรวัดในความเป็นประธานาธิบดีของเขาหรือไม่ รินแมนนะคะ ก็ตอบแบบเน้นย้ำค่ะว่า ผลงานการอภิปรายสดอาจจะถูกเอาชนะได้ แต่ก็แค่เห็นสัญญาณความลำบากนิดๆหน่อยๆ และพวกเดโมแครตก็แค่ใจเสาะ เจอเรื่องแค่นี้ก็อยากจะโยนประธานาธิบดีในตำแหน่งของตัวเองทิ้งเสียแล้วให้ตายเถอะ ลินแมนนะคะกล่าวอีกค่ะว่า หากจากนี้ไปเดโมแครตยังไม่เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะนำความผิดพลาดมหันต์มาสู่พรรค เพราะเอาจริงๆ พวกเขาไม่ใช่หมอ พวกเขาตอบไม่ได้หรอกค่ะว่า สุขภาพของไบเดนพร้อมที่จะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองหรือไม่ เพราะมันช่างเป็นเรื่องไร้สาระทั้งเพ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าเดโมแครตจะยังคงมั่นใจในปู่ไบเดนต่อไป ตามคำแนะนำของนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกัน ผู้เคยทำนายผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถูกเพ่งมาแล้ว เก้า ใน สิบ ครั้งหรือไม่ หรือจะต้องรีบปรับเกมตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่งวดใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วแทน
Y WORLD.